สวัสดีค่ะ อูนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำมาม่าสไตล์เด็กหอกันค่ะ ค่ะ ส่วนวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีมาม่า ไส้กรอก น้ำตาลทราย มะนาว น้ำปลา พริก ส่วนผักก็แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ วันนี้อูเลือกมานะคะ ก็จะมีต้นหอม มะเขือเทศ แล้วก็หัวหอมค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะก็นำเส้นมาม่านะคะ ใส่ถ้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกนะคะ หั่นให้พอดีคำ จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ จริงๆแล้วตามใจชอบเลย แล้วก็แค่ใส่น้ำเท่านั้นเองค่ะ นำเข้าไมโครเวฟได้เลยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ สำหรับน้ำยำเนี่ย ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลยนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราสามารถนำเส้นมาม่ายกขึ้นมา แล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ ค่อนข้างพิเศษนะคะจากนั้นนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมเอาไว้ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับยำมาม่าสไตล์เด็กหอนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาม่าสไตล์เด็กหอค่ะ